มาดีกว่ามา แข่งกันสามคนตึงๆ skin เต่งกับทิกเกอร์นี่มันอันเดียวกันเลยนี่ ต่างกันที่อะไรวะอ๋อมีเบอร์สามเก้ากับ
แน่นอน
เออสามเก้าสี่สิบใช่ใช่
สี่สิบ อ่าของพี่เบอร์หนึ่งขับเบนซ์
เบอร์หนึ่งแต่อันดับสาม
เฮ้ย เดี๋ยวเบอร์หนึ่งอันดับหนึ่งแหละเท่าที
เอาขับได้เหรอ
นี่ดูลายรถพี่ซะก่อน ดูลายรถพี่ซะก่อน โอ้โห มิคุ กูสไมล์เลสซิ่ง
ติ๊กเกอร์รีบดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่เห็นละ
กีตาชะ เฮ้ย
ไม่โดนทิ้ง
อะไรอ่ะไม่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 เห็นไม่เห็นสิงสองคันอะดิ
โดนทิ้ง
ไม่เห็นสิงสองคันอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโคตรรีบกันอะอะไรวะเฮ้ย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 โอ้โห ไอ้ยโบมยาโคตรอันตราย เฮ้ยเส้นเขียวอยู่ข้างหลังทิกเกอร์
ไม่ใช่
โอ้ดูแม่งขับ เอาไป
หัวหนึ่งวะ
เฮ้ย ทิกเกอร์ไปออกที่หนึ่งได้ไงวะ
เกมมันสับสนคันเหรอ
เรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง นี่ไงออกที่หนึ่งโค้งเดียวลงไปที่สามเลย
เฮ้ย
เอาทิกเกอร์มันได้ทู
สตาร์ทผิดสตาร์ทผิดดิชั่น
เดี๋ยวมีคนได้ทู เรียบร้อยไปสังหารเออ
ทุกคนไปได้ทูด้วยกันได้ไหม
ชน ชนชนตูดเฉยๆแต่ว่าผมไม่ได้ชนกำแพง
ทุก
อ๋อ
เบรกทัน
คนไปได้ทูด้วยกัน
ได้ทูอะไร
จะได้วิ่งด้วยกันไง
เอ้ยติ๊กเกอร์ก็ไม่ต้องได้เดทูหรอกเฮ้ย
อ๋อ เออไม่ต้องเรียนทูวิ่งเลยเฮ้ยต้องวิ่งรอแล้วเนี่ย
เฮ้ย พี่เสกน่าจะต้องพี่เสกน่าจะต้องเข้าผิดนะ
เกิดอะไรขึ้น
โอ้ย
เฮ้ย เกิด
ไม่อันนี้พี่เสก อยู่ด้านหลัง
อ้าว อ้าวไม่ใช่เลย แม่งเลยโดยเกลียน แม่ง skin เดียวกันแม่งไม่ดูชื่อคือไม่รู้เลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมเบรกขนาดนั้น
เฮ้ยทะลุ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 โอ้ยโอ้ยติ๊กเกอร์โอ้โห
ไม่ไม่ทำไมพี่เสกเบรก
แม่งเลยท่าเดียวกันเลย ไปดีกว่า ไอ้ยังเป็นโคตร Drive to Survive อันนี้รถจะขับกันได้อยู่ป่ะเนี่ยชนขนาดนั้นนะ
ไม่ไม่ค่อย
ได้ได้พี่ของผมได้ปกติเลย
มา
เอสเอรถแน่เลยอ่ะ
โอ้ชนขนาดนี้พี่รถไปหนึ่งแล้วอะ
เออเหลือหกสิบแล้วเนี่ย เหลือหกสิบแล้วเนี่ย
ชนขนาดนี้ไม่รถก็แย่แล้ว
พี่เราอย่าเล่นด่านนี้เลย
เปลี่ยนเซิร์ฟไหม มาขับได้เลยคีคีเอ้ยแต่พี่ว่าไปทำคลิปเซิร์ฟอื่นดีกว่า อันนี้ไม่น่าดีว่ะเอสเอน่าจะหมด ใช่ไหมหมอ
ไม่หมดหรอก
ทิกเกอร์ยังขับได้อยู่ป่ะพี่ทิกเกอร์รัดสนามอ่ะ
เฮ้ยรู้ได้ไง
พี่ดู minimap
แค่ warning
เฮ้ยเสียงโอ้โห ไอ้ยังโดนไล่ได้ไปเลย เรียบร้อย แปะเลยโดนแปะเลย
กลัวโดนเข็นเนาะ
<laughs> หลบมาขวาก่อนหลบมาขวาก่อน โอ้ยเฮียจะทะลุ โอ้ เกือบทะลุ ไม่ยอมเว้ยไม่ยอมเว้ย เฮ้ยเฮ้ยใครเขาให้มือถืออยู่ขึ้นโค้งนี่วะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่ดิว
เฮ้ย
มัน
แต่ทำไมเราเหลือกันสองคนวะ
มันไม่ให้ผม ไม่มันมันไม่ให้ผมซ่อมรถมันบอกให้ผมได้ทูเท่านั้น
เลยก็เลยไปแล้ว เดี๋ยวนะที่ก็โดน stop and go แล้วเข้าพิษอีกรอบมาเหรอ
ใช่ถ้าผมได้ทูเมื่อกี้อะเพราะมันบังคับให้ได้ทูอย่างเดียวมันไม่ให้ซ่อม
หลุดจัดอะรถเสียงเป็นไงบ้าง
ปกติอยู่พี่เมื่อกี้ชนเบา
ดีอ่าโอเค แล้วมันเหลือเราสองคนได้ไงนะ
จริงนี่ขนาดขับครั้งแรกนะเนี่ย
แข่งไม่แข่งเบ้าเนี่ยโอ้โห เบนแรงกว่าเว้ยเบนแรงกว่าเว้ยเบนแรงกว่าเว้ย อันนี้เบนแรงกว่าจริงว่ะ เฮ้ยเฮียโดนแทง เฮ้ยสกิดสกิด โอ้ย
พี่หมุนป่ะ
เรามาผ่าเดนเอเล่นกันเหรอ ไปต่อไปต่อ ไหนนะ โดนล็อก เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ อะไร
และ
อะไร แทง ไปโอ้โหพี่ทูวิว สลิปดิเฮ้ยเมื่อกี้แตะเบรกเหรอ
<laughs>
คืออะไรวะไม่แตะเบรกด้วย เขียนนะเขียนนะพี่เขียนนะบอกก่อน อ้าวโดนโดน โดนแสงนะโดนแสงนะ เฮ้ยแต่เสียงขับได้เนี่ยขนาดเพิ่งขับครั้งแรกเอง โดนนะโดนนะเฮ้ยเฮียพี่โดนไอ้สัส ไอ้เหี้ยพอขับตามแล้วแบบบางทีมันมองไม่เห็นโค้งอ่ะ ตรงนี้โค้งอันตรายเบรกก่อนเบรกก่อน เบรกก่อน โอ้โหเตะเมื่อกี้กันเลย
เบรกไม่อยู่
ไอ้หน้าหันเลยแบบ
พีเอสเอเหลือห้าเก้าเลย
ไม่ชนหน้าหันเลยไม่เห็นเมื่อกี้ เฮ้ยเฮียรถดิฟรถดิฟรถดิฟไอ้เฮีย โอ้โหท้ายแตก
เอสเอเหลือห้าเก้า
เฮ้ยข้างหลังว่าไง ทันเปล่าทันเปล่า
รถต้องซ่อมอ่ะพี่
ยกล้อหน่อยละกัน ฮะ
รถต้องซ่อม
พี่ดิว stop and go มันไม่ซ่อมให้ผมเหรอ
อะไรที่กัน มันไม่ซ่อมดิ
แล้วผมวนสามรอบแล้วรอบแรกคือผมโดนไดทูแล้วผมก็โดน stop and go ใช่ไหมแล้วพอผมออกมาจาก
เออ อ่า
pit ผมโดน stop and go สามสิบอีกรอบนึง แล้วรถผมก็ยังไม่ได้ซ่อมเลยเลยผมเลยเบี้ยวอยู่แปดร้อยองศา
เราจะตบ แล้วเสียงเป็นไงบ้าง
เบี้ยวอยู่ประมาณ เก้าสิบองศา
สามสิบผมเบี้ยวร้อยแปด
มีรถพี่ปกติอยู่คันเดียว
ผมเบี้ยวอยู่แปดร้อยอะ ข้างขวาสุด
เรียบร้อยหมอเสงโดน เรียบร้อย
พี่ไม่น่าชมเลยบอกว่าโอ้ยขับครั้งแรกขับได้เนี่ย
แล้วสติ๊กเกอร์หายไปแบบเจอกันแค่ต้นเลนหลังจากนั้นก็ไม่เจออีกเลย
วิ่งอยู่
โอเค
วิ่งเร็วด้วย
เอาโดนนะอย่างเงี้ย พี่รู้สึกว่าเบนซ์อะไรไป ไม่นะ around the inside ปิดใน เฮ้ยโดนแทง ไปทุกคนได้อยู่ โอ้ยเฮ้ยหมอหมอ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลายแปลกๆลายแปลกๆ รถพังก็เข้าพิษนะ เฮ้ยรถพังก็เข้าพิษไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่ไม่พี่
ไอ้เหี้ยอย่าบอกไม่พังไอ้เหี้ยรถพี่แม่งบอก you have to repair the car แล้วไอ้เหี้ยกูพัง
เขาผิด
ไอ้เหี้ยฝาพี่เปิดแบบเปิดมาดูโลกเลยฝากระโปรงหน้า ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยพี่ขับปกติมาทางเลนพี่ชนทีเดียวพวงแม่งหักแบบแนวตั้งเลย
เอสเอสผมไปหกสิบแล้วน่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วนี่เหี้ยอะไรเนี่ยฝากระโปรงหน้าดิไอ้เหี้ยไม่รู้แต่ฟอนพี่มันโหวงเบรกมากไม่รู้ล้อมันเป็นเหี้ยอะไรแบบมันมี dead zone ประมาณแบบร้อยแปดสิบองศา dead zone ซ้ายขวาไอ้เหี้ยแบบหักเหมือนแบบแม่งเล่นคีเต็งอยู่อะเล่นพีพีเอ็นวีไดอะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไม่มีฟอร์สอยู่ประมาณแบบร้อยแปดสิบองศาสองฝั่งอะ
ดูฝา
รถเป็นเหี้ยเลยเนี่ยมันเห็นฝาปะ
อุ้ยฝามันอ๋อเออมันเปิดขึ้นมา
ไอ้เหี้ยมันเปิดขึ้นมาแบบเปิดขึ้นมาเลย
ต้านลมต้านลม
Yeah, boy.
รถพี่ไม่แรงแล้วแต่
โอ้ยเหี้ยโอ้โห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 ทางตรงแม่งสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยเหี้ยโอ้ โห speed พี่หายไปเยอะมาก ปกติตรงนี้ต้องสองสองห้าสิบสองหกสิบแล้ว เฮ้ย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  เฮ้ยมันเลี้ยวไม่ได้ ได้
อาจารย์เองตัวเอง
ได้ มันบอกว่า you have to repair the car แล้วเขามาผ่าน เอส เอ เหรอเขาพิเถิดชาวไทย
เฮ้ยพี่ดูดิมีใครจอดอยู่
เฮ้ยทิกเกอร์จอดทำอะไรอะข้างหน้า
Stop and go
ทิกเกอร์มันยังโดน stop and go อยู่
Stop and go รอบที่สอง
พี่มีเงินรอบสุดท้ายแล้วนะทิกเกอร์
ผมยังไม่ได้ซ่อมรถตั้งแต่เริ่มแรกเลย
ทิกเกอร์โดน stop and go เหรอเฮ้ยทิกเกอร์ไปไหนอยู่ด้วยกันก่อน
พี่ซ่อมนานปะของผมสองนาทีครึ่ง
โอ้โหจบเลย
วินาทีสี่สิบมึงจบแล้วไอ้เหี้ย แม่ง
เย้ ทีมทีมค้างว่ะ
มึงซ่อมขนาดนี้มึงเอารถกู ดี เอ็น เอฟ ดีกว่า
ซ่อมจนเลสหน้า
ไอ้เหี้ยแม่งซ่อมเผื่อเผื่อเลนหน้าจริง
โอ้พี่ ดู
ฮะ
แล้วดูดิพอเลสจบใช่ปะ พิษผมอยู่หลังพี่ผมอยู่อันดับสองอ่ะ อะไรวะ
ตัดสินกันที่ตำแหน่งพลิกไงเหมือนอะไรฟอร์ดวีเฟอร์รารี่
เนี่ยมาตัดสินกันที่กำแพงพิษ อันนี้ Porsche versus Mercedes
They left my heart sore. Pray the Lord my soul to keep. I came from the bottom, I got it from under. She fuck with a boss, she can't fuck with no runner. No time to be lost, so I hit and I double. I'm out on the night, ain't got no time to love her. I pay the cost, they gon' slide if it's trouble. I say it's slide, they pull up on the double. I know some shooters, I stay with a couple. They play with my name of the game and it's fuck. Frostbite with a young nigga neck on. Hit a bad little bitch, many sex on. Mine on the check, I suppose I got a check on. In my pocket started looking like a rest home. Eyes on the prize, gotta watch my tracks. I know they tell.